สวัสดีครับเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกกันนะครับ ปางสีดาใช่ไหม น้ำตกปางสีดา นี่ เออไป เดินลงไปดูกันมากับทีมงานไม่เยอะแล้วครับ ปางสีดา กำลังลงไปนะครับ ลงไปดูน้ำตกกัน หนาวคงเล่นไม่ได้แล้วครับโอ้ สวัสดีครับท่าน อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาเที่ยวน้ำตกครับ
ครับบอกครับ
ครับผม
ขอเชิญตามสบาย
ครับครับครับ
ครับผมน้ำตกก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ
ครับผม
เห็นมือเลยครับ
ไปไป
เชิญครับ
<laughs> อู้ ไปออกกำลังกันอีกนิดนึง
เดินระวังด้วยนะครับ
ระวังลื่นกัน ป้ายระวังลื่น แถว เออ เดินมาจากข้างบนนู่นครับ ระวังลื่น ตั้มพาเที่ยว ชิวๆโอ้มีผีเสื้อด้วยไม่ได้เห็นมานมนานแล้ว มีผีเสื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิด มุมนี้เนี่ยผีเสื้อ ไม่ได้เห็นมานานมากแล้ว โอ้สามแยก โอ้น้ำตก น้ำตกปางสีดา เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ถ่ายทำมานานแล้ว ท่านเป้ อ่า แถว ผีเสื้อที่มันบินอยู่ โอ้มี น้ำไม่เยอะเนาะ แต่ก็โอเคอยู่นะ อู้ลงไปข้างล่างนน ตรงนี้ก็ ห้ามสูบบุหรี่ โอ้ยลงไปข้างล่างนะผีเสื้อ มองไม่ทัน <laughs> เออ นี่ผีเสื้อ อืม ระวังลื่นนะครับ อ่า <laughs> จ้า อุ้ยเล่นไม่ไหวหรอกหนาว โอ้กำลังลงมา เขาบอกว่าลมแรงมากเมื่อคืนนี้ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมดูกันนะ เป็นเวลาเก้าโมงสี่สิบสามนาที วันอังคาร ยี่สิบห้าเดือนพฤศจิกา โอ้ย โอ้สนามเดือนนี้ ยังไงครับ สวยสวย โอ้ย โอ้ อันนี้น้ำน้อยเนี่ยนะถ้าน้ำเยอะนี่สวยมากครับ
เข้าฤดูหนาวนะครับมันก็เริ่มมาดูหนาว ตอนเข้ามาหน้าฝนนะ คือมาก
ทีมงานไปไหนอีกสองคนน่ะได้แล้ว
มาเที่ยวครับผม แวะมาได้แล้วมาแวะพยาน
มาถึงแล้วครับ น้ำตกปางสีดา ตั้มพาเที่ยว ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม โอ้น้ำใสมากเลย ให้ทุกคนไปดูครับ โอ้ โหน้ำใสมากเลย
ที่ป่า
ลูกปลาเพียบเลย
ป่า
ข้างบนมีอะไรมีอีกเหรอข้างบน
มีขึ้นไปนะ
อ๋อไม่ขึ้นแม่
เนี่ยเหรอมันมาขึ้นไปแล้ว หน้าตาเขานั่งสมาธิอยู่ที่นี่
โอ้ถ้าน้ำเย็นต้องใสสวยนะตรงนี้
มันมีนี่ขึ้นไปเลย เดี๋ยวมันจะกินแล้ว
น้ำตกปางสีดานะครับเพื่อนๆ ผีเสื้อครับผีเสื้อ ผีเสื้อน้อยๆอ๋อ ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน ถ่ายถ่ายเนาะคันถ่ายหน่อย จะกระโดดจะกระโดดนะจะกระโดดนะลื่นนะลื่นเปล่า ฮือ <laughs> ลื่นนะลื่นนะ แต่น้ำเย็น เร็วๆลมโชยเร็วๆรอคุณอยู่คนเดียว
เดินมาเลย
อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ ที่ไหนครับที่ไหนครับ
น้ำตกปางสีดาครับ
แจ๋วดูละไม่
จังหวัดสระแก้วครับผม
มีของดีเหมือนกัน
ครับมีครับไฮไลท์จะมีผีเสื้อนะครับ ถ้ามาช่วงเวลาจะมีไฮไลท์ครับ ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องผีเสื้อครับผม ไฮไลท์เรามาดูกัน
แล้ว อะไร
แจ๋ว
ผีเสื้อเนี่ย โอเคนะครับ ขอจบคลิปตั้มพาเที่ยว ที่น้ำตกปางสีดา เจ้า บายบาย
เจอกันคลิปหน้า